ความจริงวันนี้ผมมาด้วย3เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คืออย่างที่ผมได้รับปากไว้ในรายการว่า ผมยินดีนะครับที่จะมาพร้อมกับผู้เสียหายนะครับผมถ้าจะมาร้องเรียนมาแจ้งความนะครับก็อันนี้อย่างที่พี่หนุ่มได้บอกไปผมก็หลังจากรายการผมก็มีการประกาศลงไปใน Instagram ด้วยว่าถ้าเกิดว่ามีผู้เสียหายท่านไหนที่ไม่กล้าออกมาหรือไม่รู้ว่าจะต้องเข้าไปเริ่มตรงไหนแจ้งตรงไหนเนี่ยก็สามารถ DM มาได้ผมพร้อมประสานให้นะครับแล้วก็ประสานกับทางทีมพี่หนุ่มกับพี่กันนะครับพี่กันจอมพลังนะครับผมคือถ้าสำหรับผมแล้วอ่ะ ผมถือว่าตัวผมเองอ่ะเป็นการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนด้วยครับว่าผมพร้อมที่จะอยู่ฝั่งผู้เสียหายแบบเต็มตัวนะครับผมตรงนี้ผมก็อีกส่วนหนึ่งผมรู้สึกว่าผมอยากทำอะไรเพื่อเป็นการรับผิดชอบในส่วนที่ผมได้จะด้วยความไม่รู้เลยก็ตามเนี่ยแต่ว่าอย่างน้อยผมมีส่วนที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนกับผู้เสียหายผมอยากรับผิดชอบตรงนี้ด้วยนะครับผม
อยากรับผิดชอบขยายความคำนี้ได้ไหมครับว่าอยากรับผิดชอบอะไร
นี้เราจะให้ข้อมูลกับตำรวจด้วยไหมคะ
ก็คือ
ขยายความเพราะว่าอยากรับผิดชอบเนี่ย
รับผิดชอบในส่วนที่ว่าผมยังได้มีส่วนช่วยในการ พาผู้เสียหายนะครับเป็นตัวประสานในการพาผู้เสียหายมาร้องเรียนมาแจ้งความเนี่ยเพราะบางคนเนี่ยเขาไม่รู้จริงๆว่าเขาจะเริ่มตรงไหนนะครับผมแล้วก็จากที่ DM เข้ามาเนี่ยก็มีหลายคนที่บอกว่า ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับผมประมาณนี้
คุณบอยเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยคุณบอยคิดว่าตัวคุณบอยเองก็เป็นผู้เสียหายในคดีไหม
ถ้าถามความเสียหายเนี่ยผมไม่ได้เสียหายเท่าผู้เสียหายที่เขาโดนจริงๆหรอกนะครับแต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมก็ถือว่าโดนใช้เป็นเครื่องมือนะครับในการที่จะไปทำให้คนอื่นเสียหายต่อตรงนี้อย่างที่เมื่อกี้พี่ถามว่าวันนี้ผมมาทำอะไรบ้างนะครับผมขออนุญาตตอบต่อเดี๋ยวมันจะมาถึงตรงนี้นะฮะก็ส่วนที่2เนี่ยวันนี้ผมจะมา ให้ปากคำนะครับตามที่ผมได้บอกในรายการไว้นะครับว่าผมพร้อมยินดีเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบตามกฎหมายนะครับตรงนี้ก็ผิดว่าไปตามผิดนะครับตามกระบวนการได้เลยนะฮะวันนี้ผมก็มีเอกสารมาแล้วก็มาประสานเข้ามาแล้วว่าจะมาให้ปากคำนะครับผม ส่วนที่3วันนี้ผมจะมาลงบันทึกประจำวันครับในส่วนที่ผมได้มีการทำหนังสือยกเลิกสัญญานะครับกับทางบริษัทคู่สัญญาในรายการที่ผมโชว์ตัวนั้นนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือวันนี้ผมจะมาแจ้งความร้องทุกข์ด้วยนะครับผมอันเนี้ย ขอชี้แจงว่าในส่วนของผมเอง ผมรู้สึกว่า ตัวเองก็ ต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองอันนี้เฉพาะของตัวเองนะฮะอย่างที่ผมย้ำนะครับว่าความเสียหายของผมเนี่ยมันเทียบไม่ได้กับความเสียหายของผู้เสียหายนะครับแต่ผมต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองในจุดที่ว่าทางบริษัทเนี่ยมีการปกปิดข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อมูลนะฮะเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะครับผมไม่ได้บอกข้อมูลที่แท้จริงกับผมนะครับทำให้ผมเข้าใจผิดแล้วก็ เกิดความเสียหายตรงนี้ขึ้นมาอีกอันนึงก็คือมีการใช้รูปของผมเนี่ยนะฮะไปใช้ในทางที่ผมไม่ได้รับอนุญาตผมไม่ได้อนุญาตนะครับแล้วก็ผมไม่รู้ด้วยนะครับในการที่ทำให้เกิดความเสียหายกับผู้เสียหายนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมขออนุญาตชี้แจงแล้วก็ย้ำเลยนะครับว่าไอ้ส่วนที่ผมมาแจ้งความร้องทุกข์ตรงนี้นะครับรวมถึงการที่ผมพาผู้เสียหายมาวันนี้นะครับไม่ได้เป็นการที่ผมทำเพื่อลบล้าง แล้วมันก็ไม่สามารถลบล้างได้ด้วยนะฮะสำหรับสิ่งที่ผมได้ทำไปแล้วนะครับแล้ว มีส่วน จะด้วยความรู้หรือไม่รู้ก็ตามเนี่ยมีส่วนทำให้เกิดความเดือดร้อนกับผู้เสียหายนะครับตรงนี้คนละเรื่องกันคนละประเด็นกันย้ำชัดเจนว่าไม่สามารถลบล้างได้นะครับ ผมถือว่าผมถูกหลอกเป็นเครื่องมือด้วยครับผมเอาจริงๆอย่างที่ผมบอกไว้ในรายการของพี่หนุ่มนะครับผมไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นเหยื่อนะครับแต่ว่า ผมกล้าบอกได้ว่าผมถูกหลอกนะครับและถูกใช้เป็นเครื่องมือในการไปทำให้คนอื่นกลายเป็นเหยื่อครับ เงินค่าจ้างนะครับยังไม่ได้มีการคืนไปนะครับอย่างที่ผมบอกไปผมมีการทำหนังสือแสดงความเจตจำนงเพื่อยกเลิกสัญญาและคืนค่าจ้างนะครับแต่ตรงนั้นเนี่ยก็ต้องรอการติดต่อกลับมาแต่ว่าความเจตจำนงของเราคืนค่าจ้างกลับไปนะครับถ้าเขาจะประสานเข้ามาให้เราคืนเมื่อไหร่เราก็ยินดีครับ